แล้วบ่ไปแล้วบ่
เอา แล้วน้ำมันเบิด
เหลือจะที่บ่แล้วชีวิต
ในที่สุดก็จะแล้วแล้วเหลือแค่นี้เนาะ สวัสดีนะผู้ชม สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า เหมามานี่ปกติคือตั้งแต่4 โมง มาตัดมือกันซะ
เนี่ยตัดหักตัดทาง
บัดที่แล้วหรือว่าไม่ได้ตัดอยู่
พ่อ
ปล่อยให้มันตัดแดงไปตัด อ้าวบัดที่แล้วแล้วปล่อยกันตัดอุ้ย เบื้องนี้คือมีหัดฉลามเฉลิม เบิดทงแล้วเรียบร้อยพี่น้องมาเกี่ยวเครื่องมือนะจ๊ะ ตอนแรกก็ว่าสิบ่แล้วบ่ได้หน่อยเด้ทั้งนี้นะมันให้ยาวเนาะ หน้าสองแถว จะให้14 15ให้17บ่ หน้า17ให้มันมาขัดเด้อนี่
มาขันเจ้ากระแจกวาง
สรุปแล้วหน้า17ให้เนาะ เรียบร้อย ให้สุดท้าย เอาบัตรสุดท้ายมันคือมีหยาบัตรนี้ โว้ย อีแล้วอีวันเนี่ย
เทิงหยาเทิงใหม่
ทำบ่แล้วนี่สิเงินแล้ว
ตอนแรกแพ้ก็ว่าบ่แล้วบ่แล้วมันนี่บ่แล้วสงสัยมื้ออื่นเศร้าว่าซั่นว่า พอเกี่ยวไปเกี่ยวมาพอแล้วเสยอันหน้าข้างๆนี่เพิ่นมาผ่านเห็นเพิ่นว่า หากันมาเกี่ยวอันวางบาย เพื่ออย่าได้พาวแล้วปลาได้เพื่อทาแน่เพิ่นว่า
เป็นใจแบบนี้ก็พ่อให้ติดอยู่บ่เสียดายดอก
อ้าวบอกผู้ใดละสู ผู้ใดละที่ให้ติด
เราหายไปแล้วแล้วว่านี่เราบ่จะได้เราว่าคันเห็นนั่นนี่นะเราว่า
โอ้ยพระกับเจก็ได้ว่าคะแนนสกินเบียร์
ตอนแล้วแพ้ก็ว่าบ่แล้วบ่แล้ว
บอกกับเราได้
ใช่แล้วเสยนะจ๊ะ นี่ เพราะว่าทั้งตัดทั้งเกี่ยว เอาทำแม่ เหลือน้อยเดียว สรุปเรียบร้อยนะจ๊ะ
ได้โย่ ได้โย่ แตนแตนไป
แล้วเนาะ เรียบร้อย บ่ได้นี่หน่อยเด้อพี่น้อง พูน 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 เนาะ พูน นี่ฮอดป่าพี่ นี่ นี่ นี่เนาะ เขตเหลืองๆ นั่นคือเขานาเขาเจ้า นี่ แถวนี้ลงไป สรุปแล้วนา 17 ไฮ่ ตอนแรกว่า 14 ไฮ่ เขามาขันอยู่นี่เนาะ นี่ แม่นเบิดแปนเอิดเติดอยู่นี่ ตอนแรกไผก็ว่าบ่แล้ว บ่แล้ว แล้วเสยนะจ๊ะ เออ ดีแต่เกี่ยวข้าวก็บ่เมื่อย บ่ฮ้อน บ่แดดเนาะ ลมเย็นๆ คันเกี่ยวกันเองแล้วบ่ได้ยากเนาะ เกี่ยวก็คือเกี่ยว แล้วก็คือแล้ว คันแบบจ้างเฉพาะแบบคนงานหลายๆ นี่ ถึงเวลาต้องพาเขาเจ้าขึ้นเนาะ 4 โมงก็คือ 4 โมง เรียบร้อยนะจ๊ะ พู้นนาน่ะ แม่นเบิด ผู้ตัดก็ตัด ผู้เกี่ยวก็เกี่ยว บ่ได้น้อยพี่น้อง รอบป่าน่ะแม่นเบิดเด้อนี่ พู้น เออ สรุปมื้ออื่นนี่ก็ว่าง บ่ได้เกี่ยวข้าว แล้วก็บ่ได้ฮื้อพร้อม ข้าวบ่แห้ง อาจสิเป็นมื้อฮื้อเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวนาตัดเนี่ย สี่แถวนี่ ข้าวก็โอเคอยู่ บ่งามเกินแล้วก็บ่ขี้ร้ายเกินเนาะ พู้นจนฮอดป่าพู้นเด้ นี่ สรุปแล้วแล้วนะจ๊ะ เมือได้ นาแถวนี้เขาเจ้างึด มาเกี่ยวรอบบ่ายแล้วเสย ไปกลับบ้าน เมือหาอาบน้ำ ลงมาเกี่ยวข้าวบ่าย 2 กำลังสิฮอด 5 โมงพอดีเนาะ เครื่องตัดสองเครื่อง
แล้วก็เด้อ บาดนี้ผู้รถลืมรถเด้อผู้
สรุปนาฝั่งนี้ก็แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้อง โล่งเลยที่นี่เนาะ นี่ นาฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้พากันเกี่ยวมื้อเช้านี่ แล้วแล้ว มื้ออื่นก็ว่าง มื้อจังสิได้มัดได้ขนเนาะ จากทุ่งนาที่เหลือง สีทองเต็มทุ่ง ตอนนี้ไม่มีให้เห็นอีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างหายแวบไปภายในพริบตาเนาะ เกี่ยวข้าวกับบ่กี่มื้อ เรียบร้อยแล้วจ้า รอบเช้านะมาเกี่ยวอยู่นี่ รอบบ่ายไปเกี่ยวอยู่หน้าท่งนั่น โล่ง ยังเหลือแต่ฝั่งนั้นเหลืองๆ อะไรพี่น้องเนาะ มีทั้งของยายรุ่นแน่ ของลุงเลินแน่ แล้วก็ของบ่าวหมีเนาะ มื้ออื่นนี่ของยายรุ่นนั่นน่าสิแล้ว มื้ออื่นเพิ่นสิเหมาจ้างให้แล้วมื้ออื่นเพิ่นว่า แม่น้องเหมยไล่งัวเข้าคอก งัวก็ขังไว้อยู่นี่ล่ะ ตื่นมาแล้วก็ปล่อยอยู่ในคอก ค่ำมาแล้วก็ไล่เข้าคอก งัวก็บ่ได้เลี้ยงดอกพี่น้อง เดี๋ยวแล้วข้าวก็สิปล่อย อีกไม่นานเกินรอเนาะ แถวละแวกนี้เขาเจ้าเกี่ยวแล้วเบิดก็สามารถปล่อยได้ ยามแล้งก็บ่ได้เลี้ยง สิกลับมาเลี้ยงอีกทีก็พุ้นละ ดำนา ช่วงดำนา เริ่มดำนาแล้วก็เริ่มเลี้ยงอีกทีหนึ่ง งัวก็เริ่มอ้วนเริ่มพีแล้ว ตะเว็นเริ่มสิตกดินแล้วพี่น้อง แท้จริงนะหั้งก็ 5 โมงเด้ แต่ยามนี้มันสิค่ำไว ยามหนาวเนาะ ค่ำมาก็เริ่มอากาศหนาว อากาศเย็น แต่ว่ายามดำนาน่ะ 6 โมงยังบ่ทันได้ขึ้นเด้ จนทุ่มหนึ่งจั่งเริ่มค่ำเริ่มมืด อันนี้ 5 โมงเริ่มตะเว็นตกแล้ว อันเสียงอาดๆ น่ะคือเสียงลมเด้อพี่น้อง ค่ำมาแล้วเริ่มลมหนาวเนาะ หนาวมาหลายมื้อแล้ว เมื่อคืนนี่หนาวหนาว อยู่ไสแน่หนาวแน่พี่น้องจ๋า บ้านบ่าวหมีอะหนาวเด้ หัวลมออกแล้ว ทุ่งนาจากที่เขียวๆ เหลืองๆ ตอนนี้โล่งหมดเลยพี่น้อง นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว ยังเหลือแต่ฝั่งนั่นแหละ ฝั่งเหลืองๆ แค่นั้นเนาะ กับเขียวมาฮอดเพียเนาะ ของบ่าวหมีก็ยังสิเกี่ยวอีกสองรุ่น รุ่นเหลืองๆ นี่ก็สิเกี่ยวบ่กี่มื้อนี่ล่ะ แล้วก็รุ่นเขียวๆ ก็คือข้าวเจ้าหอมมะลิสิรอบสุดท้าย แป๊บเดียวพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งนี่ก็เกี่ยวสองมื้อแล้ว ไปนาฝั่งนั้นก็เกี่ยวครึ่งมื้อแล้ว ค่ำแล้วเข้าคอกเข้าลัก หมดเวลาแล้ว อันนี้คือแบตเตอรี่ ใส่ล้อมงัวไว้เนาะ บ่ให้งัวออกจากนี่ ใส่ลวดล้อมไฟฟ้าไว้ เสียบแบตเตอรี่ ค่ำมาแล้วต้องเอากลับ เดี๋ยวเขาเจ้าสิขโมยไป เนี่ยก็ล้อมเบิดพี่น้องนี่ เห็นบ่ ล้อมไปพุ้นละ ก็บ่มีเวลาเลี้ยงช่วงเกี่ยวข้าว นี่ล้อมไฟ ไป เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งโต่งพี่น้องจ๋า บ่มีคนลงยามโต่งกันเด้ มื้อวานนี่บ่มีเห็นปลาลงอยู่ อันนี้ใส่ลวดล้อมไฟไว้เด้ บ่ให้งัวออก เป็นภาพบรรยากาศ ยามแลง ช่วงค่ำๆ นี่ มีมื้อนี้แหละขึ้นค่ำ ปกติขึ้นตั้งแต่ 4 โมง มื้อนี้ขึ้นกะเกือบ 5 โมงเนาะ ตอนนี้ 5 โมงแล้ว 5 โมงกว่า อันนี้ก็สิประมาณมัดมือ มัดขนเนาะ เพราะว่าตัดมื้อนี้บ่ทันแห้ง ก็สิขนพร้อมกันกับฝั่งนั่นเนาะ ก็เหลือแค่นี้แหละพี่น้องนี่ แค่นี้ขึ้นไปเถียง ฝั่งนั้นลงไปน่ะแล้วเบิดแล้ว แล้วเบิดแล้วโล่งเนาะ อันคนเบิ่งก็คือแล้วไวแท้ แต่ว่าการเฮ็ดนาก็ซุมื้อนี่ก็แตกต่างกว่าสมัยเมื่อก่อนเนาะ แตกต่างกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ เฮ็ดนาก็สิรวดเร็ว เกี่ยวบ่กี่มื้อแล้ว นี่ แต่ว่าโต่งยังบ่ทันได้ฮื้อขึ้นอยู่เด้ มันยังมีปลาลงอยู่ เพราะว่าน้ำที่เขาปล่อยลงมาน่ะยังน้ำไหลอยู่ ปลามันบืน แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าสิแล้วไวกว่าทุกๆปี เกี่ยวข้าวเพราะว่าใช้เครื่องตัด เครื่องตัดสองเครื่อง มื้ออื่นคันว่างก็อาจสิไปช่วยลุงเลินเนาะ ของยายรุ่นเพิ่นเหมา เหมามื้ออื่นเพิ่นว่าสิให้แล้วมื้ออื่น คันเพิ่นเหมาก็อาจสิบ่ได้เกี่ยวนำเพิ่นเนาะ
แต่ผู้เจ้าเลยบ่ได้เกี่ยวกับผู้เจ้ากับผู้เหมา
เดี๋ยวมาดูโต่ง นี่ ขนาดโต่งก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว หลังคาก็บ่มี ขาดหมดแล้ว น้ำมันไหลเด้พี่น้อง นั่น เห็นบ่ ยังปลาแลบๆอยู่นะ เบิ่งแน่น้ำนะ น้ำมันยังไหลมาอยู่ เนาะ อ่ะ ดึงดูดิ เมื่อวานบ่มีมาส่องเบิ่งน่ะหลายอยู่เด้ คันบ่มีคนมายามก่อน แต่ว่ามีปลาค่อน้อยอยู่ เมื่อวานมาส่องเบิ่งบักหลายเด้ ปลาซิวน่ะก็หลายเติบ เรียกปลาค่อปลาดุกน้อย ลมหนาวปลาบืน อุ๊ย ปลาซิว ปลาซิวน้อย แต่ว่าบ่ได้ฮื้อง่ายเด้ จนกว่าน้ำสิแห้งสิเบิดฝน โอ้ย มีแต่ปลาน้อยๆ ปลาค่อน้อย ปลาดุกน้อย ส่ำนี้เบอร์เนี่ย
ปลาก็ได้ ไปจับก็ได้ ปลาเลย ปลา
ปลาซิว นั่นไงท่านผู้ชม นี่ ไว้ <laughs> เนี่ย เอาก็เอาไปปล่อยหั่นล่ะ นี่ท่านผู้ชม นี่ นี่ ก็ลงอยู่บ่หลาย อีปูเซาลงมานะ นี่ มีฮอดปลาไหลหน่อย เนาะ เอาอีบ่ ตักอีบ่ ตักไปปล่อย ปลากับปลาค่อน้อยบืนเนาะ ค่ำมาแล้วเริ่มลมหนาวแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ มื้อนี้ก็แล้วเรียบร้อย มื้ออื่นก็ว่างเนาะ ว่างก็บ่ว่างนะ อาจจะไปซอยญาติพี่น้อง ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
เที่ยวก็ไปซอยผู้นั้นละจ้า
ไป